การที่คุณจะไหว้ครูกายแก้ว หรือวันนี้คนรู้จักครูกายแก้วมากขึ้น อยากจะมาไหว้หรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะขอคือ อย่ามาเพราะกระแส อย่ามาเพราะบอกว่า ครูเขาดีขอแล้วได้ คุณขออาจจะไม่ได้ก็ได้
ก็คือเรื่องที่ขอแล้วเห็นได้ชัดที่สุดก็คือเรื่องธุรกิจ
จนชาวต่างชาติจะเรียกท่านว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภเลยครับ
ทั้งหมดทั้งมวลครูกายแก้วอย่างที่บอกทุกวันนี้มีตัวตนจริงๆแล้วที่เขาเวลาจะมูเตลูเวลาจะขอพรเขาขอกันเรื่องอะไร
มีครับ โอ้โหพี่มดขอไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักเลื่อนตำแหน่ง ทุกอย่างเลยพี่
แม้กระทั่งเทวาลัยตรงเนี้ยเขาบอกครูกายแก้วก็เป็นคนสร้าง
ครับ เทวาลัยตรงนี้ครับผมเกิดจากนิมิตก่อน
นิมิตอะไร
นิมิตจากแกนี่แหละครับแกเดินมาตัวย้องๆตัวเล็กๆเนี่ยครับแกบอกว่าเนี่ยมึงตั้งคเนศตรงนี้นะ เอาแล้วทำไงต่อพ่อมึงตั้งอันนี้ตรงนี้ตั้งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมก็ทำตามที่แกว่ากูจะอยู่ตรงนี้ อ่ะผมก็วางแกตามที่แกว่าเลยครับ
ในฝัน
ในฝันครับและแกให้เห็นพื้นที่ตรงนี้ก่อน ก่อนที่เราจะมา ประมาณ สี่ห้า เดือนครับเป็นพื้นที่อย่างนี้และไหว้ต่อไปเรื่อยๆคนจะเยอะขึ้นแกให้เราเห็นเหมือนเหตุการณ์ข้างหน้าพี่มด
เทวินโท
ทิพจักขุง
ทิพัจจักขุง
วิโสเทยิ
วิโสเทหิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
สกโก
สโก
สหัสเนโต
สหัสเนโต
เทวินโท
เทวินโท
ทิพจัก
อาจารย์ครับผมเห็นคนมาถวายเทียนอันนี้เขาเรียกพิธีอะไรครับผม
มันเป็นวิธีการเราจะเรียกอย่างนี้ครับเป็นการอารตีไฟ
อาราตีไฟ
ใช่ครับพี่เล็กสังเกตไหมครับการ ที่ไม่ว่าจะเป็นใน
ครับ
หนังอินเดียก็ดีหรือหนังทางทวยเทพอินเดียเนี่ย
ครับ
เราจะเขาจะมีกองเพลิงอยู่
อืม
เวลาฤาษีหรือชฎิลทำการบวงสรวงองค์เทพหรือเวลากล่าวหรือเวลาขอพรองค์เทพใดๆก็จะโยนกำมะถันการบูลงไปเพื่อให้ไฟเนี่ยเขาถือว่าไฟเนี่ยเป็นตัวชะล้าง
ครับ อ๋อสิ่งที่ไม่ดี
สิ่งที่ไม่ดีในตัวเราออกไปและไฟเนี่ยจะเป็นตัวที่นำจิตเราเนี่ยสื่อถึงองค์เทพนั้นๆ
ครับ ไหมครับ
ส่วนใหญ่ผมจะให้ขอหนึ่งข้อหนึ่งข้อก่อนเมื่อสำเร็จถึงกลับมา
แล้วอย่างพิธีอย่างเงี้ยจัดทุกวันไหนของเดือนครับ
ทุกต้นเดือนเสาร์แรกของเดือนครั้งเดียวเท่านั้น
เสาร์แรกเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับที่เราจะมีการบวงสรวงครูกายแก้วกันประมาณสองทุ่มครับ
เสาร์แรกต้นเดือน
สัมมาสัมพุทธัสสะ และเราได้ทำการนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อันนี้ทองแท้หมดเลยเหรอ
ทองแท้หมดครับ ทองแท้หมดเลยทุกเส้น
ทำไมคุณต้องถวายทอง
คืออย่างนี้ครับผมไม่ได้เป็นคนถวายคนที่บนครับคนที่เขาบนบานศาลกล่าวแล้วเขาสำเร็จเขามาถวายเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีของผมสักเส้นเลยครับพี่
อ๋อเหรอ
เขาก็จะขอกันครับว่าขอขายออนไลน์ให้ได้ล้านหนึ่งภายในเดือนหนึ่ง
เออเออ
เดือนหนึ่งเขาได้สามล้านเขามาแล้วสามเส้น
อ๋อเหรอ ทุกวันนี้แล้วทองท่านเอาไปทำอะไรฮะ
เก็บครับพี่และก็เอาไปทำถ้าสมมุติมีการหล่อพระ มีการสร้างองค์เทพมีการทำบุญเราถึงเอาไปใช้ในพวกนั้นได้แต่เราไม่มีสิทธิ์จำหน่ายจ่ายแจกโอนใดๆทั้งสิ้น ผมนั่งอยู่ประจำที่เทวาลัยก็จะเห็นผู้คนเนี่ยมาไหว้ตลอดเพราะตลอดโควิดเราไม่ได้ทำการปิดไม่ว่าใครที่อยากจะขายที่ดินใครที่อยากจะทำการค้าเจริญรุ่งเรือง นะครับก็จะมาขอ กับครูกายแก้วนะครับหรือรวมไปถึงในเรื่องของความรักก็คือเราก็อยากจะเผยแผ่พ่อว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่บันดาลได้จริงไม่ใช่เฉพาะในกลุ่มของพวกเราแม้แต่ใครที่มาถ้าเดือดเนื้อร้อนใจเล่าเรื่องให้ท่านฟังครับ ก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่ทุกคนตั้งใจครับ
ซึ่งชื่อเสียงความเข้มขลังของครูกายแก้วนั้นโด่งดังไกลไปถึงฮ่องกง เพราะเชื่อว่าช่วยดลบันดาลความสำเร็จร่ำรวย มั่งคั่ง จนถูกกล่าวขานในหมู่ชาวฮ่องกงว่า ครูกายแก้วเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยกันเลยทีเดียว
จนชาวต่างชาติเช่นฮ่องกงไต้หวันมาเลจะเรียกท่านว่าเทพเจ้าแห่งความโชคลาภเลยครับล่าสุดเมื่อวานเนี่ยครับยังเนี่ยครับผมยังเนี่ยพี่เล็กดูผมยังให้ดูเลยนี่ เนี่ยครับ บาทหนึ่งมั้งครับเนี่ยสามหมื่นกว่าบาทเนี่ยครับมาถวายแกเนี่ยครับ
ก็คือเรื่องที่ขอแล้วเห็นได้ชัดที่สุดก็คือเรื่องธุรกิจก็คือเหมือนขอยอดขออะไรอย่างเงี้ยค่ะขอเท่าไรก็คือได้เท่านั้นเลย ในบางเดือนนี่จะได้มากกว่าที่ขอด้วยก็มีค่ะ
ช่วงโควิดแต่งหน้าไม่ได้ ไม่มีลูกค้าเลยสักคนก็คือก็ ย้ายตัวเองมาเป็นปลูกต้นไม้ขายแคนตัสค่ะ กระบองเพชร ตั้งแต่นั้นมาธุรกิจก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นก็คือบอกครูบอกพ่อบอก บอกทุกอย่างว่าให้ประสบความสำเร็จให้อย่างเงี้ยค่ะ จนทุกวันนี้ก็มีทุกสิ่งทุกอย่างแบบ
ครูกายแก้วว่ามีมานานมากแล้ว แต่ว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนนะต้องยังไม่รู้จักแน่ ๆ เลย อย่างส่วนตัวลูกหนูอ่ะก็ไม่รู้จักมาก่อนเหมือนกัน แต่ว่าเพื่อนชวนไปไหว้ เพราะว่าเพื่อนดูรีวิวมาจาก YouTube
ครับ
แล้วก็เพื่อนชวนไปไหว้ที่เชียงใหม่ แต่ตอนนั้นนะเราติดอะไรไม่รู้
อืม
คือเราไปไม่ได้ เราก็เลยไป search ดูว่าเฮ้ยครูกายแก้วคืออะไรไม่รู้จัก ก็เลยไป search Google ดูสรุปว่า เฮ้ยอยู่แถวบ้านเราตรงเนี้ยคือใกล้บ้านหนูมาก
อืมเทวาลัย
ใช่ก็เลยมาที่นี่แล้วพอมาไหว้ปุ๊บเราก็เหมือนแบบว่า เราก็เลยลองขอดูแบบลองขอตามที่พี่เขาแนะนำว่าขอยอดไปเลยอยากได้เท่าไหร่ลองขอกับพ่อดู แล้วพ่อเนี่ยชอบทอง ชอบอะไรที่เป็นสีทองแต่ที่ชอบที่สุดคือทองถ้าเราขอได้ยอดตามที่เราขอเราต้องเอาทองมาให้เขาเราตกใจมากว่าแบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ไงเราเลยรีบไปเอาทองมาแบบถวายเลย
ไม่เพียงแต่ความเชื่อในบรมครูกายแก้วจะมีอยู่แค่ในกรุงเทพหรือนนทบุรีเท่านั้นแต่ความเชื่อนี้ยังแผ่มาไกลถึงจังหวัดเชียงใหม่ที่ศาลพระพิฆเนศอาเขตแห่งนี้ ซึ่งมีรูปเคารพครูกายแก้วในท่านั่งขัดสมาธิดวงตาสีแดงใบหน้าหน้าเกรงขามด้วยหลังมีปีกแข็งแรงซึ่งในแต่ละวันจะมีผู้ที่ศรัทธาเดินทางมาไม่ขาดสายเพราะเชื่อว่าการได้มาสักการะครูกายแก้วจะช่วยปัดเป่าความทุกข์นำมาซึ่งความโชคดีในด้านต่างๆ
พ่อครูกายแก้วถ้าไม่ใช่เทพถ้าไม่ใช่ฤาษีท่านก็ไม่ใช่พระและท่านก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาใดๆคนที่บูชาท่านต้องบูชาด้วยความศรัทธาที่แท้จริงด้วยจิตอันบริสุทธิ์และต้องไม่มีความโลภคนทำงานคนทำมาหากิน ท่านจะเมตตาเป็นส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่คนเชียงใหม่นี้อ่า อาจจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เริ่มต้นจากในคนจากกรุงเทพมาเลยค่ะนะ มา มาเที่ยว มาเที่ยวมากราบไหว้ขอพรปรากฏว่าพอมาแล้วมาขอพรจากที่นี่ได้ ก็กลับมาไหว้เรื่อยๆก็คือมา มากราบไหว้อยู่เรื่อยๆนั่งเครื่องมาไปเช้าเย็นกลับก็มีอ่าพอที่เกิดความสำเร็จแล้วก็มาเป็นอย่างนี้ตลอดก็เริ่มต้นนะสองสองสามปีมานี้ก็เริ่มรู้จักมากขึ้นคนเชียงใหม่ก็เริ่มรู้มากขึ้นค่ะ
ของอาจารย์สุชาตินั่นก็คืออาจารย์แอมไอศวรรยาอริยวัฒนาผู้ชื่นชอบด้านคาถาอาคมและพระเวทโดยได้รับความไว้วางใจถ่ายทอดวิชาการเวกและวิชาของครูกายแก้วทั้งหมดจากอาจารย์สุชาติโดยตรง ซึ่งทุกวันนี้อาจารย์แอมยังเป็นผู้ดูแลสำนักพุทธาคมบรมครูพ่อปู่ฤาษีจับยามในย่านลาดพร้าวอีกด้วย
อาจารย์เนี่ยเป็นศิษย์อาจารย์สุชาติเนี่ย ถ้าหากว่านับเวลาในการเป็นศิษย์ที่เรียนวิชาเนี่ยประมาณสิบเจ็ดปี นะคะจนถึงปัจจุบันแต่ถ้าหากว่าเป็นศิษย์ที่ไปมาหาสู่เนี่ยก็เกือบจะยี่สิบปีอาจารย์สุชาติเนี่ยท่านเคยบอกอาจารย์เอาไว้ตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่เริ่มเรียนวิชาตั้งแต่แบบสิบปีที่แล้วท่านบอกว่าวันหนึ่ง เมื่อเราเป็นเจ้าสำนักหรือวันหนึ่งเรามีลูกศิษย์เยอะๆท่านจะสอนวิชาครูให้การที่ท่านจะมอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือจะสอนสิ่งใดสิ่งหนึ่งคือท่านจะมีความเป็นเหมือนครูบาอาจารย์สมัยก่อนว่าจะต้องมีการดูใจว่าถ้าใช้ภาษาอย่างหยาบๆแบบเองดีจริงๆไหมหรือว่าเองเองเอาไปทำเลอะเทอะไหมเพราะว่าท่านก็นับถือของท่าน จนเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้ว ท่านก็บอกว่า ถึงเวลาที่พ่อจะสอนนะ สิ่งที่พ่อจะสอนเนี่ยก็คือการต่อกำลังครู สิ่งหนึ่งที่ตกลงคือห้ามทิ้ง เหมือนกับถ้าเราได้รับครูบาอาจารย์มาแล้วต้องดูแลท่านจนจนชีวิตเราจะหาไม่นะ เหมือนกับท่านฝากเอาไว้ในส่วนหนึ่งของวิชาของท่าน
อาจารย์แอมเล่าว่าครูกายแก้วองค์นี้อาจารย์สุชาติได้สร้างเอาไว้เพื่อสืบสานวิชาและนำวิชาความรู้ที่ได้รับการสืบทอดมานำมาช่วยลูกศิษย์สืบไป
พ่อบอกว่าถ้าอาจารย์สร้างเป็นปางเดียวกับพ่อ ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเนี่ย สั่งซื้อผลงานท่านจากโรงพิมพ์ ท่านอยากให้เป็นลักษณะเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็ให้เรามีความภาคภูมิใจว่าได้เรียนจากพ่อจริงๆ องค์นี้เนี่ยสร้างมารวมจนถึงวันนี้ประมาณ ถ้านับเวลาตั้งแต่เริ่มต้นสร้างเนี่ยประมาณเจ็ดปีค่ะ
โดยครูกายแก้วองค์นี้ได้สร้างไว้เมื่อครั้งอาจารย์สุชาติยังมีชีวิตอยู่ โดยปางนี้สร้างขึ้นตามแบบองค์ต้นที่มีลักษณะนั่งยอง
พอเราศรัทธาในตัวครูบาอาจารย์คืออาจารย์แอมเนี่ยอาจารย์ท่านบูชาพ่อครูไก่แก้ว เราก็ได้เข้ามากราบไหว้พ่อครูแล้วเราก็เป็นศิษย์ที่อาจารย์ท่านสอนในเรื่องเกี่ยวกับไพ่เป็นศิษย์รุ่นหนึ่งนะคะก็บูชาพ่อครูมาปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคก็ดีหรือร้านธุรกิจของเราจากด้วยสถานการณ์โควิดน่ะทุกที่มันเงียบหมดแต่พอได้กราบไหว้พ่อครูเนี่ยมันดีขึ้นจนคนแปลกใจ ว่าเราเนี่ยบูชาอะไร ใครมาเราก็จะบอกว่าเราบูชาพ่อครูไก่แก้ว
ดังนั้นครูจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ที่คุณนั่นแหละที่จะเป็นคนตัดสิน การที่คุณจะไหว้ครูกายแก้ว หรือวันนี้คนรู้จักครูกายแก้วมากขึ้น อยากจะมาไหว้หรืออะไรก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะขอคือ อย่ามาเพราะกระแส อย่ามาเพราะบอกว่า ครูเขาดี ขอแล้วได้ คุณขออาจจะไม่ได้ก็ได้ มาเพื่อเพราะว่าศรัทธาและอยากจะมีครูบาอาจารย์อีกสักท่านหนึ่งอีกสักพระองค์หนึ่งไว้เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิต อาจารย์ไม่อยากให้ครูบาอาจารย์ของอาจารย์กลายเป็นของกระแส ด้วยหลายๆอย่างทำให้ท่านเป็นที่รู้จักมากขึ้น ก็แน่นอนย่อมมีทั้งดีและร้าย แต่ถ้าจะมาอยากให้มาเพราะศรัทธา อยากให้มาเพราะใจ อยากมาเพราะว่า อุ๊ย กระแสท่านมา มาขอ ดังนั้นเนี่ยการที่เรามาเพราะความโลภและอยากจะขอ เมื่อคุณผิดหวังไป คุณก็จะปรามาสถึงครูบาอาจารย์แล้ว จะขาวหรือจะเทาอยู่ที่คนไหว้ ถ้าคุณมาเป็นคนขาว ครูบาอาจารย์ท่านก็จะขาวกับคุณ
เพราะคนที่รู้ดีที่สุดว่า จริงหรือไม่จริงก็คือคนที่มาขอ ว่าเขาขอแล้วเขาสำเร็จไหม